คนวางเลข Channel สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะ คลิปนี้เรากลับมาพบกับแนวทางหวยลาวค่ะ ประจำวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปหวยลาวพัฒนาค่ะ ออกทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะคะ ดิฉันก็ให้แนวทางกันเป็นประจำทุกวันจันทร์พุธศุกร์ค่ะ ในงวดที่แล้วนี่ต้องขออภัยนะคะ ยังคงหลุดอยู่นะคะ ยังไม่ยังไม่กลับมาเข้านะคะสำหรับฮานอยสำหรับหวยลาวนะคะ ดันไปเข้าระบบหกตัวนะคะ ดิฉันยึดตามระบบสี่ตัวนะคะ ผลข้างล่างจะเป็นสอง หนึ่งนะคะ ถ้าเป็นระบบหกตัวผลข้างล่างจะเป็นห้า หกนะคะ ก็ยังคงไปเข้าเป็นระบบหกตัวอีกนะคะ ยังไม่เข้าระบบสี่ตัวต้องขออภัยนะคะ ถือว่าไม่เข้านะคะ เพราะว่าดิฉันยึดตามระบบสี่ตัวนะคะ ต้องขออภัยคุณผู้ชมอีกครั้งค่ะ เรามาดูตารางสถิติของหวยลาวพัฒนาในงวดนี้กันนะคะ ตัวเลขในตารางนะคะ ก็จะมีเลข หนึ่ง สี่ เก้า สาม หก ศูนย์ ค่ะ หนึ่ง สี่ เก้า สาม หก ศูนย์ นะคะ เป็นตัวเลขที่ทางช่องเก็บสถิติได้ค่ะ ไม่ได้ใช้วิธีการคำนวณนะคะ จึงไม่มีสูตรค่ะ ต่อไปจะเป็นเด่นและรองนะคะ ของหวยลาวพัฒนาในงวดนี้ เด่นก็จะเป็นเลข เด่นศูนย์ค่ะ และรองสี่นะคะ เด่นศูนย์และรองสี่นะคะ ตัวเลขที่ทางช่องนำเสนอเกิดจากการเก็บสถิตินะคะ ไม่ได้ใช้วิธีการคำนวณ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ต่อไปก็จะเป็นชุดเด่นชุดกันนะคะ ก็จะนำมาจากตารางนี้นะคะ นำมาจับคู่วินกันนะคะ สำหรับท่านที่จับเป็นนำไปใช้ได้เลยค่ะ ท่านที่จับไม่เป็นดิฉันขออนุญาตจับคู่ให้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวดิฉันจะตัดชุดวัดใจให้ด้วยนะคะ แต่ต้องขอเตือนก่อนนะคะว่าชุดวัดใจที่ดิฉันตัดให้ตัดให้ตามสถิติที่เขา เด่นมาที่สุดนะคะ เด่นมายังไงตัดให้ตามนั้นค่ะ ยิ่งน้อยชุดเท่าไหร่คุณผู้ชมต้องรับกับความเสี่ยงเท่านั้นนะคะ และสำหรับท่านที่ต้องการชมหวยไทยนะคะ ดิฉันก็ลงให้ที่ช่องนี้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับหวยไทยนะคะ ก็จะลงให้ก่อนวันหวยออก สองถึงสาม วันนะคะ ย้ำนะคะ หวยไทยลงให้ก่อนหวยออก สองถึงสาม วันค่ะ และหวยฮานอยนะคะ ลงให้กันเป็นประจำทุกวันนะคะ สามฮานอย สองตารางนะคะ ลงให้กันเป็นประจำทุกวัน สามารถรับชมได้ในช่องนี้เช่นเดียวกันนะคะ ตัวเลขสามารถมีเข้ามีหลุดทุกเมื่อค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ และสำหรับท่านที่ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องค่ะ กดติดตามนะคะ แล้วกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยค่ะ ชุดหัวใจนะคะจะอยู่ในชุดเด่น ห้า ชุดค่ะ และอยู่ในชุดกัน หนึ่ง ชุดนะคะ ห้า ชุดก็จะมีชุด ศูนย์เก้า ศูนย์หก ศูนย์สี่ สี่เก้า สี่หก ค่ะ ห้า ชุดนะคะ ศูนย์เก้า ศูนย์หก ศูนย์สี่ สี่เก้า และ สี่หก ค่ะ ห้า ชุดหัวใจที่อยู่ในชุดเด่นนะคะ ต่อไปก็จะเป็นชุดกันค่ะ ในชุดกันนี้ก็จะมีชุดวัดใจอยู่ด้วยหนึ่งชุดนะคะ ก่อนจะจบคลิปในวันนี้ค่ะ ก็ต้องขอเตือนคุณผู้ชมกันอีกครั้งนะคะ ดิฉันให้ตัวเลขเพื่อความบันเทิงค่ะ เพื่อเป็นแนวทางนะคะ และให้ฟรีค่ะ คุณผู้ชมต้องนำไปใช้อย่างมีสตินะคะ อย่าทำให้ตัวเองลำบากค่ะ เอาแค่พอสนุกสนานกันนะคะ ชุดวัดใจอีกหนึ่งชุดนะคะ ก็จะเป็นชุด เก้าหก ค่ะ ชุด เก้าหก นะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีค่ะ